ดี
โอ้ยสวยเพศง่ายละอีห่าน่ะว่าอัน บอกผู้นั้นผู้นี้มาก่อเข่าซอย จะมันไปทางใดจนสวยเพศง่ายล่ะ ข้าวเช้าก็ยังท่านได้กินข้าวเที่ยงก็สิกินอีกแล้วยังบ่ทันมาอยู่หน้ามือตะเว้นสิถึงหัวแล้ว บักอันนี้
อย่าล่ะป้า
ไสละเมียมึง
เนี่ยบ่ทันมาบ่
สิทันมาจังไดป้านั่นน่ะบอกให้เฮามาเกี่ยวข้าวซอยมาก่อข้าว
เอ้า
ไปทางใด
ไปสิมาน้ำก้นตัวหรือจะได
มันสิมาน้ำก้นยังไงเจ้าสิเที่ยงน่ะพุ่นน่ะอีตะเว้นแน่มึงอีตะเว้นแน่มันสิเทิงหัวแล้วน่ะ
ข่อย ข่อยจนหิวข้าวคือกันละเดี๋ยวนี้มันป้านอนสิมาแนวใดก็เดี๋ยวนี้แม่
นั่นล่ะ โอ้ยจะแบนนอ ตัวไอ้กูมาเกี่ยวข้าวซอยได้นี่
เอ้าบอกกันบ่ฮู้เรื่องบ่นั่นๆๆๆ
มึงมาหอดนั่นละบ่ กูไปหามึงกูหอดบ่เห็น
เดี๋ยวไม่
ได้ยินอยู่อ่ะ
มึงมาแล้วบ่
เออกูไปหามึงอยู่เฮือนกูไปนำหามึงอยู่เฮือนลำไย
มึงตัวกูได้นี่มาเกี่ยวข้าวซอย
กูบ่ได้ตัวมึงมึงมึงบ่ต้องไปซีเรียสแล้วนั่นมีเรื่องซีเรียสกว่านั้นอีก
สิมาซีเรียสอีหยังกูซีเรียสกูหิวข้าวนี่เที่ยงแล้วมึงไปไสมา
บ่ต้องซีเรียสกูมีเรื่องซีเรียสกว่านั้นอีกกูจะมึงฟังมึงทำใจดีๆเด้อลำไยเด้อมึงจะเสียใจเด้ออย่างน้อยมึงก็มีกูเด้อ
เอา มึงมาเสียใจอีหยังกูนี่หิวข้าว
กูเห็นผู้บ่าวมึงไปกับผู้สาว
วะสร้างหัวมันไปพุ่นเปล่าไปเบิ่งรถเกี่ยว
อีนี่แม่งจะโง่จังซั่น ผู้บ่าวมึงไหนมึงไปกับผู้สาวบักที่มันพามึงไปเบิ่งหนังมื้อนั้นน่ะลำไยมันไปกับผู้สาวมื้อนี้
ไปกับผู้สาว
เออ
สร้างมันแล้วกูจะไป
อ้าวอีลำไยมึงสิกระช่างมันเฮ็ดหยัง
เอา
ผู้บ่าวมึงเนี่ยน่ะมึงบ่เสียใจเลยบ่เดี๋ยวนี้มึงบ่หึงมึงหวงเลยบ่
กูจะไปเสียใจเฮ็ดหยังพุ่นมึงนั่นตัวไอ้โมมาเกี่ยวเขามึงสิมาให้เตียอันเสียใจอีหยังคักแน่แท้
ลำไยถ้ามึงเสียใจมึงก็บอกกูมึงเสียใจลำไยกูเป็นน้องมึงเด้มึงบ่ต้องตัวกู
กูหูอยู่ว่ามึงเป็นน้องแต่ว่ามึงนั่นคือบ่มาตอนนี้เบิ่งแน่มันสิเที่ยงแล้วใส่แนวกินแนวอยากมึง
เฒ่า ข่อยคืออีตนเอื้อยข่อยแห้งแต่มันเสียใจจนมันสติ ปั่นเพื่อนมัน อันนี้ไปแล้วเฒ่ามัน มึงต้องเสียใจ เขา
เออ
เขาควงกันไปเขากอดกันไปเลยลำไยกูขนาดกูเป็น
มัน
น้องมึงกูยังทำใจบ่ได้เลย
มันถูกแล้วเขากอดกันเขาควงกัน
เดี๋ยวบอบอบอเป็นหยังมึงอยากเขาแห้งปานนั้นบอกไปสุดท้ายจะค่อยว่าอันนั้นอ่ะ มาลำไย
เฮ้ยบ่ไปดอกไปหุ่นไปหาเบิ่งเขาอันเขาสิเกี่ยวนั่นแหม่
มึงอย่ามึงบ่ต้องเป็นจังสันลำไยกูหัวมึงฝืนมึงตัวกู
เออกะสร้างเขาเว้ย
มา
มาอีหยังบ่บ่ไป
กูจะพามึงไป
ไปเฮ็ดหยัง
กูจะพามึงไปตบมันเลยมา
เอาเอาเอามึงเบิ่งเมียมึงเบิ่งมึงเบิ่งเมียมึงเบิ่ง
ข้ามรถเกียวมาหันมา ข้ามรถเกียวมาแล้วกูพามึงตบมันเลยกูสิเป็นคนตบกูสิเป็นคนจับมึงตบตบ
มึงอย่าไปหาตบเขา
ตบ
มาหาเฮ็ดเวียกมึงนี่
มึงย่านเขาเป็นนั่นเหมือนลำไย
กูบ่ได้ย้าน
มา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 กูนี่กู
มึงสิมาย้านอีหยัง
กูนี่มือตบเก่าเลยมึงมาลำไยมึงย่านเขาให้ยังมันเป็นไผไม่ให้ย่านมันแห้งทีเดียวนี่
กูย้านมึงไปตบเขานั่นล่ะ
มึงไม่ย่านนะเห็นยังตบไปเลยมันเป็นผู้ไหนมึงจังย่านมันคักแค่เดียวนี่
อุ้ยมึงฟังเด้อ
อืม
มึงฟังมึงฟังกูดีๆ
อืม
นั่นเมียเขา
ฮะ
นี่กูอะกิ๊กเขา
มึงเป็นกิ๊ก
เออ
โอ้ยผากมึงเอ้ย
มึงอะอืมเก็บอารมณ์นิดนึง
รู้ว่ามึงเป็นกิ๊กเขาอันไหนเมียเขา
เออเออเมียเขามึงอย่ากระตือรือร้นปานนั้นเขาความลับมันสิแตกอามึง
เอ้ย เกือบแต่กูเสียเงินขึ้นโรงพักคาตบเขาเหรอตัวนอน
เอ้ยอีนี่ดีนะบ่ไปเปิดงานให้กูก่อน
เออเออเออ
ไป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 
เว้ยเอาเมียมึงไปเก็บบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าวอีหยังเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเอากูไปอันเอิ้นหยังวะ เออเกือบเอากูไปเสียเงินแล้วเกือบเอากูขึ้นเฮือนผู้ใหญ่บ้านแล้วหามเอ้ย